ฮ่องเต้ได้รับสารจากชายแดนนะครับ ขอกำลังทัพหลวง ไปเสริม เพราะที่ชายแดนมีศึกหนัก ฮ่องเต้มารับเรื่อง แล้วก็สั่งกองทัพหลวงให้เตรียมพร้อม เพื่อจะส่งทัพหลวง ไปช่วยชายแดน ตามที่ แม่ทัพทางชายแดนขอมา สั่งสี่ทหารเสือ ให้เตรียมกองทัพพร้อม
黄老枪客黄兵水。
我给亲情算起来，要命应拢红谢者。
คนชุดเหลืองนี่ก็คือฮ่องเต้นะครับ คนชุดขาวเนี่ยเป็นพี่ชายของฮ่องเต้ นะ ฮ่องเต้ตอนนี้ก็มา ตรวจตากองทัพ
对我娘，乐里。
边光里小丁，我有药灵丁，正
万岁！
当王宁不当当抓金秀嘅风清。
万岁呀！你英明清楚声，请求杨秀贵，此事莫该的王的，一开的声咋会听？
哦，有车这
ก่อนที่ฮ่องเต้ ไปชายแดนมเหสีทั้งสองพระองค์ก็ได้มาส่งเสด็จ เพื่ออวยพรให้กับฮ่องเต้ได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้
为你呢，将了将开记嘅。
爷子，哎，王书记，对你呢，得到点将开机嘅。
มเหสีฝ่ายขวานะครับ ชื่อเหล่าโหนะครับอยู่ชุดสีเหลือง ส่วนพระดีมเหสีฝ่ายซ้ายอยู่ชุดสีแดง
有位爱卿请
谢
听，
万岁。
有爱卿昨个后门为点色红将家，有爱卿何事听奏？
人家在人食归酒，速公的成灵喜啊！
哎呀，何事多此嘅？
应该的，来就来。万岁啊！
爱卿。
扎小一，扎小为昂天哎，天不为王公王公在意，这为。
相个他这件的心事这样子。
哦，哈哈哈哈！
万岁呀！
哎喂！
亲切见公社不会笑，当王上天，王瓜双破平龙破，手起身担悲。
好啊，好一个，合正爱正心。好啊！将开之下念兴，特别用该水光，迟早必将把路平。爱会，天地时，
你
将为上上盖户外人，为你的为主玉灵精，当王水开飘หัวโมกหัวโมกเสียงถึงตั้งสายเอง
爱情，
我定将定无差路为行家一面หัวเสียว
万岁！公子妹相爱，又相心灵，较是清楚，清是海清。为何为伊从前在声声这个好光阴，别心这个结我归出无心。
爱听如此向爱听如此向鬼出征，我听就放心。
万岁呀！
爱会。
社会必定写来经，国色无义难金经，清辉冰箱红丝呀声，白虎为心。
好啊！来来两个亲，来讲大我
หลังจากนั้นนะครับ ฮ่องเต้ก็ได้สั่งเรียกอ๋องแปดพี่ชายมาพบ เพื่อจะสั่งเสียอ๋องแปดผู้เป็นพี่ชายว่าให้ช่วยดูแลวังหลวง ช่วงที่เขาไปชายแดน ให้เรียบร้อย
我是万岁，是为你捏菜秋，菜菜秋，
王
平
兄
菜秋。
弟，我王兄，我今有事相托。
将你往事处，
一是我今个给清正出关，请你退礼敲正。
请等请东伯伯，请别放心。
二
แปดผู้ชาย ได้บอกกับฮ่องเต้ผู้เป็นน้องชายว่าไม่ต้องห่วง เขาจะดูความเรียบร้อยในวังหลวง
我别吃个乖。
如此，我今就放心。好啊！三公列队，命炮出师。
หลังจากนั้นฮ่องเต้ก็สั่งกองทัพเคลื่อนกำลังทัพหลวงมุ่งสู่ชายแดน และฮ่องเต้ จะเป็นผู้นำทัพหลวงเดินทางไปที่ชายแดนด้วยตนเอง หลังจากฮ่องเต้นะครับนำทัพหลวงเดินทางไปชายแดนได้ไม่นาน มเหสีทั้งสองพระองค์ก็คลอดลูกนะครับ โดยเฉพาะมเหสีฝ่ายขวา ก็คลอดลูกสาว ส่วนพระนางหลี่มเหสีฝ่ายซ้าย ก็คลอดลูกชายนะครับ ในสมัยนู้นมเหสีองค์ใด ได้ลูกชายเนี่ยก็จะได้เป็นมเหสีนะครับ ทางเหล่าโหมเหสีฝ่ายขวานี่ก็ อิจฉานะครับ ก็เลยวางแผน โดยเรียกตัวจอมขันทีก้วยหวยพวกนี้ นะครับ มาวางแผนเพื่อหาทางกำจัดองค์รัชทายาทลูกของพระนางหลี่มเหสีฝ่ายซ้าย
车红五路杨气功，咋个来经总管何等为怀，因数为在，设想二家清正，又因为在老虎二里会。上上所有，真来老虎所能，留言难，灵魂颠倒，年年固执，安坐不安，丢三家进京门归，一息不杂，就出来走。
ที่ตำหนักของเหล่ามเหสีฝ่ายขวานะครับ ตอนนี้ก็เตรียม วางแผนที่จะกำจัดองค์รัชทายาทลูกของพระนางหลี่สีฝ่ายซ้าย
มึงดูแล้วบอกผัวกูดิ ผัวผัวกูไปแล้ว ลูกกูอะ แล้วผัวกูอะ 哎呀。